สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มี่จะมาปักดอกไม้ หลากหลายสีผสมกันให้ดูนะคะ ตามมาดูด้วยกัน
หน้าตาดอกไม้หลากหลายสีเป็นยังไง ตามมาดูได้นะคะเพื่อนๆ เริ่มแล้วค่ะ
จะมาทำดอกไม้ต่อนะคะ นี่ดอกนี้ ได้สีบานเย็นไม่พอ ต่อไปนี้ก็เอาสีชมพู มาผสมแล้วนะคะ อยู่กับนกน้อยด้วยนะคะ อยู่ข้างนอก <laughs> เขาอยู่แถวๆนี้แหละ เขาไม่ไปไหนนะ ตามมาดูด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็จะปรับดอกไม้ คงจะเสร็จเร็วๆนี้แหละนะคะ ที่ทำมาก็ได้ใส่หัวด้วยนะคะ อันนี้ก็ประดับบ้านนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จแล้วก็ใส่กรอบ ใส่กรอบเสร็จแล้วก็ เอาไว้ประดับบ้าน ได้นะคะ คือ ไม่รู้ว่าทุกคนมันก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ ก็ สำหรับ พี่มี่ว่าประดับบ้านก็สวยดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่กรอบใส่อะไรเรียบร้อยก็ ทำฝีมือก็ดูสวยมาก ก็ เห็นแม่สามีเขาก็ ปัก ดอกไม้ปัก ใส่กรอบใหญ่ๆ แล้วก็เขาก็แขวนไว้หน้า ผนังอะไรเงี้ย ก็สวยมากนะคะ ก็ รู้สึกว่าน่าปลื้ม ในเวลานี้เขาไม่ได้อยู่ ก็เราก็ได้เห็นสิ่งที่เขา ชอบที่แม่แกทิ้งไว้ให้ข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะ ก็พวกเราก็ได้เห็นอยู่ แต่ทุกวันนี้แม่สามีเขาก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เขาก็ไปจากพวกเราไปแล้วเนาะ ก็ยังมีของที่เขาเคยทำมาด้วยจากใจ แล้วก็มาด้วย ปักด้วยมือของเขาอะไรเงี้ย ก็ยังอยู่นะคะ ก็ได้ดูอยู่ ก็ คนนี้มันก็มีคุณภาพ ถ้าเกิดว่าเรา ปักให้มัน ดูแล้วแบบมันสวยดี แล้วก็ไม่เสียด้วย แล้วก็แขวนไว้ประดับบ้านอะไรเงี้ย ก็นกน้อยนี่ก็ไม่ไปไหนนะคะ เขาก็อยู่แถวนี้แล้วนะคะ <laughs> นกพิราบนะ นกพิราบ ก็เป็นห่วงเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดว่าไปไหนก็จะลำบาก จะพาไปไหนก็ไม่ได้นะ รู้สึกว่า ต้องเอาทิ้งไว้อยู่ข้างหลัง ก็เป็นห่วง เพราะว่าเขาก็มา พยายามจะให้แกฝึกบิน วันนี้ก็ โอน มันร้อน แกก็บินได้แป๊บเดียว แล้วแกก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะวันที่เขามาเนี่ยก็มาชนไงคะ ก็รอยมือ รอยเท้ามือของเขาก็ยังอยู่ที่นี่อยู่เลย ก็ยังไม่ได้ ทำ หน้าต่าง ไม่ได้ทำความสะอาดหน้าต่างก็เลยเห็นชัดอยู่ นี่เป็นคนชอบทำอะไรแบบหลายๆอย่างรวมกัน ได้อะไรก็อันนั้นอะไรเงี้ยแบบ อันไหนที่มันชอบก็จะทำเสร็จแป๊บเดียวอะไรเงี้ย แต่อันไหนที่มัน ใช้เวลาก็ค่อยๆทำไปอะไรเงี้ย <laughs> ก็มันก็ดีที่แบบว่าเราอยู่ว่างๆก็ใช้อะไรที่มัน ไม่ได้เหงานะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็ในช่วงนี้ในระหว่างนี้ก็ไปไหนไม่ได้เนาะ ไปหาเพื่อนก็ไม่ได้ ก็อยู่แต่ในบ้านใช่ไหมคะ ก็ทำไปนะคะ แต่มาดูด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ก็อันนี้ก็แค่แบบปัดสลับกันไปสลับกันมานะคะ ไม่ได้ยากมากนะคะ แต่ดูมันยากแต่ว่าถ้าทำจริงๆแล้วมันไม่ได้ เดินไปเดินมา <laughs> เดินไปเดินมา มีนกน้อยด้วยค่ะ นกน้อยนี่ก็บินเดินไปเดินมาอยู่ข้างหน้านี่ล่ะ ก็ไม่ได้เหงานะคะ ก็ มีนกน้อยมาอยู่ด้วย <laughs> เป็นเพื่อนที่น่ารักมากนะคะ วิธีหาดอกเหมือนกับเราวาดรูปนะวาด แต่ว่าอันนี้มันไม่มีลายน้ำติดอยู่ใช่ไหมคะ เราต้องหาให้มันเป็นดอกให้ได้นะคะ จากนี้เราก็หมุนมา ต้องหาแนวให้ได้ ก็จะเป็นดอกไม้ไม่งั้นจะไม่เป็นดอกไม้นะคะ ก็ได้ดอกไม้แบบนี้แล้วนะคะ
ข้างในเขาเติม ของหนึ่งเราต้องหา รูปดอกไม้วาดรูปดอกไม้ให้ ได้ เย็บนะคะเย็บวาดให้มัน เหมือนวาดรูปนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะคะ ข้างในก็ได้ที่เหลือแล้วนะคะถ้าสมมติว่าสีแดงสีชมพูอะไรพวกนั้นก็ไม่พอได้ที่มีเราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะคือ ทุกอย่างมันจะเป็นเครื่องประดับ ไม่ต้องจำเป็นให้มันเป็นสีชมพูเลยก็ได้นะคะ อันนี้ที่เราปักกับ นกพิราบมันพวกนี้มันก็เหลือใช่ไหมคะ เติมไปเลยนะคะ เติมให้มัน เป็น ดอกไปเลยค่ะ ปิ้งออกไปนะคะ โอเคนะคะ ได้ดอกไม้แบบนี้แล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะดอกใหญ่นะคะ ก็เสร็จแล้วก็มา ปิ้งข้างในเช่นกันนะคะ โอเคแล้วนะคะก็เปิด ต่อไปนะคะต่อไปก็ดอกต่อไปนะคะ หมุนออกมา นะคะ อันนี้ก็ได้2ดอกมาแล้วนะคะ ประมาณนี้แล้วนะคะ ดอกต่อไปนะคะ มาต้องอยู่ ข้างหลัง นกพิราบนะคะ ดอกต่อไปมันก็อยู่แถวนี้นะคะ ต้องหาให้เจอนะคะหามุมให้เจอนะคะ หาดอกต่อไปนะคะ ดึงผ้าให้ตึงๆนะคะไม่งั้นมันจะไม่อยู่นะ แล้วก็ล็อกต่อไปนะคะ ดอกนี้เสร็จแล้วก็ต่อไปนี้ ดอกสีเหลืองอยู่แถวนี้นะคะ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะโน่นค่ะ เฝ้าอยู่ทั้งวันนะคะ อยู่คนละฝั่งก็ นกพิราบตัวนี้ก็มาเฝ้าทั้งวัน <laughs> ก็ตอนนี้ก็ได้มาเป็นรูปของเขาแล้วนะคะ ดอกไม้ก็2ดอกได้ไหมแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ดอกสีเหลืองที่นี่นะคะ ตามหาดอกสีเหลืองกันนะคะตอนนี้ ดอกไม้สีเหลืองหน้าตามันเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่เกิดนะคะ ตามมาดูดอกนี้ ก็ที่เหลือก็ ดอกน้อยๆนะคะ ดอกนี้ก่อนนะคะ หน้าตามันก็แบบนี้นะคะอันนี้เป็นแบบนะคะเป็นแบบเราก็ต้องดูแบบด้วยก่อนที่จะลงมือทำนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนี้ก็ วันนี้ก็ให้ดูแค่นี้ไปก่อนนะคะแล้วก็ เจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ